สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่น Genshin Impact กันนะคะ อ้าว เริ่มต้นมาอยู่ๆ ก็เดินตรงแบบไม่รู้เรื่อง นั้นวันนี้นะคะ เราจะไปนั่งเรือเพื่อไปร้านอาหารนะคะ นั่งเรือทางสั้นไปร้านอาหาร ซึ่งตอนนี้ เออ ซึ่งตอนนี้คนที่จะไปก็คือโยอิ เดีย
Are you going to hold a festival?
แต่ลูมินไม่ไปหรอกนะ เพราะเขาบอกว่าเหนื่อย
Here, let me help you.
โอเค นั้นคุณครูลิซ่าก็ต้องรอ รอนักเรียนสักพักหนึ่ง นักเรียนคุณครูก็ต้องรอนักเรียนทุกคน นักเรียนมาไวๆก่อนที่เรือจะออก
Come a little closer.
เด็กๆยังไม่มาสักคนเลย มาแต่คนเดียว คือดิฉันนี่แหละ อ้าว อยู่ๆก็มีสักคนหนึ่ง มาโรงเรียนสักที เอ้ย มาที่เรือสักที และตอนนี้อ้าว เรืออยู่ๆ สงสัยไปแล้วมั้ง สงสัยรอไม่เป็นเลยมั้งเรือ โอเค ในที่สุดก็ได้แล้ว อ่า นักเรียนทุกคนสามารถเป็นตัวหลักได้เลยนะคะ และเดี๋ยวเราจะขึ้นเรือค่ะ เรือจะออกภายในอีกสองนาที เอ้ย หนึ่งนาทีนะคะ อย่าเปียกน้ำ อย่าเปียก อย่าเปียก อย่าเปียกน้ำ เยอะเกินไปนะคะ เดี๋ยวคนขับบอกว่า คนขับบอกว่าไม่ให้ขึ้นเรือ Take a seat ได้เลยค่ะ คงเป็นตัวหลักสงสัยวันนี้เอเตอร์เหนื่อยใช่ไหม เลยเพื่อนมาแทน
The Aquabus will arrive in the Court of Fontaine to the wonderful aroma of freshly brewed coffee.
ว่าแต่ คนนี้ก็รู้สึก ว่าพูดมากไปนิดนึงนะ
Cafes are very important locations in Fontaine. They are where intellectuals and artists gather, and people can often overhear them discussing deep and meaningful topics.
แล้ววันนี้เพื่อนของลูมินก็มาช่วยลูมิน ลูมินก็ เหนื่อยเหมือนกันนะ
If you are willing to make up a few words or concepts, and join in on their conversations.
และเดี๋ยววันนี้
You may even be able to discover some useful intel.
คุณครูจะให้นักเรียนทุกคนนะคะ มาทัศนศึกษาไปร้านอาหารค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ใกล้ถึงจุดหมายแล้วค่ะ เรานั่ง เรือทาง
An article said the south side of this line shows the order of law,
ใกล้ค่ะ ถ้าทางยาวก็อยากไปนะ แต่ว่า
while the north side shows the advance of science.
เดี๋ยวนักเรียนเบื่อ เราขอฟรี
But if you ask me, that article was just trying to create opposition between the two.
ก่อน เพราะอยาก ชมวิวไง โอเค ใกล้ถึงแล้วนะคะ คนนี้ก็รู้สึกว่าใครขับเนี่ย และทำไมคนนี้ก็มัวแต่มาเล่านิทานอยู่ ช่างมันเถอะ
My apologies.
ว่าแต่พอพูดคำว่าเล่านิทานก็นึกอะไรขึ้นมาได้เลยนะเนี่ย และเป็นเรื่องที่จริงด้วยนะเนี่ย
We have arrived at the final stop of this tour,
โอ เคนักเรียนค่อยๆเดินนะ คะเดินไม่เป็นก็ไม่ต้องเดิน
the Court of Fontaine.
ค่ะ
If you're looking to get up to speed on the latest local news, I recommend a quick trip to the newsstand.
อ้าวเฮ้ย ไปทางไหนกันแน่เนี่
All kinds of information is up there.
ย ทางนี้เหรอ
But don't hang around staring at other people too much, or you'll look like you're lamb.
โอเค
The Special Security and Surveillance Patrol will be on their case in no time.
ถึงจุดหมายภายในอีกห้า วินะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นักเรียน โอเค นักเรียนสามารถลงได้เลยค่ะ เชิญเลยค่ะ อ้าวเฮ้ย เรือยังไม่หยุดอีก หยุดได้ยังเนี่ย เอาหยุดได้สักที อ้าวคุณครูเปียกเลย เปียกทั้งชุดเลย โอเค ตอนนี้นะคะ ดูก่อนว่าร้านอาหารอยู่ชั้นไหน ห้อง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  ร้านอาหารอยู่ชั้นไหนเนี่ย อ๋อ โอเค นักเรียน เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะไปชั้นล่างสุดค่ะ ซึ่งตอนนี้ คุณครูอยากลองให้สักคนหนึ่งเดินไปไหนเองก็ได้ แต่คุณครูก็จะตามไปด้วย โอเค นักเรียนก็สามารถเดินไปได้เลย เย้ มาสักที ค่ะ มาเลยค่ะ โอเค เราจะไปชั้นล่างนะ เย้ เราเป็นเพื่อนกัน ว่าแต่ไซยุหายไปไหนอะ ไซยุก็ไม่อยู่กับเราตลอดเวลาเลยนะ แต่วันนี้เขาจึงได้หายไปไหนไม่รู้ ไปกัน วิ่งดีกว่า อืมว่าแต่มีเก้าอี้เยอะจัง เหมือนแม่กำลังทำโทษ เอ้ย เหมือนพ่อกำลังทำโทษลูกเลย ไปกันลงบันไดก็ขอเดินนิดนึงนะ เอาว่าแต่นี่จัดงานปะเนี่ย อะไรเนี่ย เหมือนขายสมุดเลย อื้อหือขายสมุดจริงด้วยนี่ไง มีมีป้ายอะไรเนี่ย มีใบเสร็จอยู่ ด้วย
Feel free to check the Aquabus map and schedule
หรือว่าปริ้นงานไม่รู้นะ อ้าว ไปทางไหนเนี่ย อ๋อ ไปทางนี้ แล้วเราก็ลงทางนี้ เราจะลงแบบ ลงแบบ ไม่ต้อง ไม่ต้องเดินบันได โอเค ตอนนี้คุณครูเขาจะให้นักเรียนดูแมปเอง เอาเฮ้ย วับไปได้ด้วย อ้าว แต่ก็ไม่ได้ให้มาเอง นี่คืออะไร เข้าไปไม่ได้ เฮ้ย เข้าไปได้ด้วยเหรอ ทุกคน ทุกคน เรามาเข้าที่นี่ดีกว่า อ่า นักเรียน เพื่อนของลูมีนเจอ โรงแรม นักเรียนสามารถเข้ามาพักได้นะคะ โอเค มาให้หมดค่ะ นักเรียน นักเรียนวันนี้มีสองคนค่ะ พอดีว่าคนอื่นเขาอยากนอนอยู่บ้าน อ่า มาถึงแล้วนะคะ ว้าว ประตูสวยมากเลย ว่าแต่ฉันก็ไม่เคยเข้ามาก่อนเลยนะ แม้แต่สักนิดนึงก็ไม่เคยเข้ามาก่อนเลย แต่ทำไมเขาแต่งเหมือนแม่บ้านมากกว่า เขาไม่เหมือนแต่งเหมือนแม่โรงเรียน เอ้ย แม่ แม่โรงแรมเลย โอ้ มีหมาด้วย สวัสดีหมา กินหมาสักนิดนึง ฮิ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 กลับมานี่เลย กลับมานี่เลย ทำไมแกเดินช้าจัง ทำไม เออหมา อย่าทำลายมันนะ อ้าว อยู่มันก็หายตัวไป เย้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  อ้าว น้าหมาเธอหาย ฮ่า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  อือ โอเค นักเรียนคงเหนื่อยนะคะ สามารถมานั่งพักกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะเอาอาหารมาเสิร์ฟเลยนะคะ โอเค ต้องการอะไรคะ ต้องการไวน์เหรอคะ เล็กเกินไปค่ะ ไม่ต้องกินค่ะ ไม่เหมาะ ไม่เหมาะสมวัยค่ะ กินแค่น้ำเปล่าไปก่อนนะ อ่ะว่าแต่เรามานั่งเฉยๆ เราจะหยิบถึงไหมเนี่ย แขนเราก็เล็กนิดเดียว ให้เราปีนบนโต๊ะไปหยิบเลยเหรอเนี่ย ช่างมันเถอะ เขาวางเก้าอี้ ไกลเกิน ไปดีกว่า คุณครูบอกง่วงแล้วคุณครูเลยนั่งอยู่ตรงเก้าอี้ โอเค โอ้ มีบันไดด้วยขึ้นไปดีกว่า ฮะ มีทางนี้ให้ขึ้นอีก ว้าว มีที่นอนไหมอยากนอนอ่ะ มีแต่เก้าอี้ให้นั่ง อยากต่อเก้าอี้ยาวๆนอนจัง คุณไม่มีห้องให้นอนบ้างเลยเหรอ เขาพูดเรื่องลีเนต นั่นน่ะ เขาพูดคำว่าลีเนต อ้าว มันก็มีแค่นี้ สรุปนี่มันคือโรงแรมหรือมันคือโรงพักกันแน่เนี่ย อ่า ก็ว่าแล้วมันไม่ใช่โรงแรม โอเค ตีทูวันกระโดดไปเลยแหละ <laughs> ฉันจะเกิดอุบัติเหตุตลอดเวลาเลยเนี่ย อ้าว คุณครูหลับไปแล้ว ของฟรี ของฟรี อ้าว นักเรียน ครบสักกี่ชั่วโมงแล้วคะ สิบชั่วโมงแล้วเหรอคะ ไปกันค่ะ <laughs> ใส่ส้นสูงระวังนะคะ เดี๋ยวโดน เดี๋ยวตกค่ะ ใครใส่ส้นสูงก็เดินช้าๆนะคะ ที่ที่เราต่อไป ถ้าเป็นแบบพวกร้านอาหารเหรอ เราจะให้ เราจะให้เออเพื่อนของเอเตอร์เป็นคนนำทางไปร้านอาหารไหนบ้างก็ได้ค่ะ อ่า เออเพื่อนของเอเตอร์สามารถนำทางไปได้เลยค่ะ จะไปไหนก็ได้ที่มันเป็นร้านอาหารอยู่ในเมือง Fontaine ไปเลยค่ะ ไปไหน โอเค ไปกัน ไปไหนก็ไปได้เลยคุณครูบอก อู้ ฉันเจอ robot ผู้ชายด้วย เขายืนเหมือนกำลังชาร์จแบตเลย ชาร์จแบตเหมือน เหมือนรถไฟฟ้าไง ขอยิงหัวสักนิดนึง ยิงพุงสักนิดนึง ยิงเท้าสักนิดนึง โอ้โห เท้ามันสลับด้าน แล้วมันก็มีท่อน้ำด้วย แล้ว
ร้านกาแฟ
ร้านกาแฟอะไรหรอ ทำไมเธอไปไวจัง เธอไปเมื่อใดเนี่ย ต้องสปีดแล้วเนี่ย รอด้วยฉันอยู่บนหลังคาเนี่ย ฉันกำลังจะหล่นไปทับเธอแล้วนะ อยู่ในร่ม อ้าว มาเมื่อใด อะไรเนี่ย เมนูขายแต่ชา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 
เอเตอร์กินกาแฟ
อืม ไหนเครื่องชงกาแฟไม่เห็นเลย เห็นแต่ไฟกับร่ม
อยู่ในร้านนะจ้ะ
กับแก้ว ไหนในร้าน
เครื่องชงกาแฟ
อ๋อ อันนี้คือเครื่องชงกาแฟ อ๋อ
ไม่ใช่
อ้าว แล้วมันคืออันไหน
อยู่ข้างหลังเขาไง
อ๋อ อันนี้คือเครื่องชงกาแฟ
มีสามหัวเลยนะเครื่องชงกาแฟ
ไม่ใช่ มันคือหุ่นยนต์ มันคือหุ่นยนต์กาแฟ
เอ๊ะมีอีกร้านหนึ่งนะ
ทำไมเธอไม่นั่งตรงเนี้ย มันจะได้มีถ้วยกินกาแฟนี่ไง มันมีถ้วยกินกาแฟ
มีหุ่นยนต์ทำอาหารด้วยแต่ว่าร้านนั้นอยู่ไหนไม่รู้
เฮ้ย ทำไมฉันเจอเหมือนเด็กเคารพธงชาติอยู่เลยอะ เธอ เธอกำลังสวดมนต์อยู่เหรอ เธอเป็นพุทธปะเนี่ย เธอเป็นพุทธใช่ไหม เธอเลยสวดมนต์
ตรงข้ามร้านกาแฟ
เธอเลยอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาอยู่
มีร้านขายเสื้อผ้าด้วย
แต่เธอจะปีนทำไม ว่าแต่ในการวิชาบ้านฉันก็มีชุดเธอแขวนอยู่นะ จริง แต่รองเท้าไม่มี ว้าว ของโปรดฉันเลยแอปเปิ้ล อยากกินจัง เฮ้ย ตรวจสอบได้ด้วย ตรวจสอบอะไร อือหือ ให้ชมพู่ ให้ซันซิล เขามาซื้อแอปเปิ้ลหนึ่งลูกค่ะ โอ้ มีเหรียญด้วย มีให้ตรวจสอบข้างหลังนี้ด้วย มีหีบไหมเนี่ย อยากตรวจสอบหีบมากเลยนะเนี่ย ตรวจสอบหีบ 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 มีหีบไหม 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 อ้าว โดนขัง แม่จ๋า
ร้านขายผลไม้เยอะ
แม่หนูโดนขัง เธอมีคนกำลังอรหังสมาสัมพุทโธภควาอยู่ด้วย
The tea here just keeps getting more.
ยิ่งดื่มยิ่งง่วง
โอเคนักเรียน อ้าว อีเตอร์หาย เพื่อนอีเตอร์ อ่า คราวนี้ให้เพื่อนของลูมีน เพื่อนของลูมีนไปร้านอาหาร อย่างอื่นบ้างค่ะ อืม เราจะไปร้านไหนดีอ่ะ แล้วก็ไปร้านนี้แล้ว ไปร้านนี้นะ
หมดแล้วมั้ง
สงสัยมีแค่นี้มั้ง อ๋อ นึกออกแล้วมีร้านอาหารไหน ตามเรามานะ ก่อนแรกเธอว่ามาสระน้ำ ร้านอาหารเนี้ยมันอยู่ใต้น้ำบนบกด้วยนะ เดี๋ยวจะให้ดู คือมันเป็นอันที่แบบ โอ้ my god มาก อ้าว เจ้านี่ ยิงหัวเลย พลัง พลังหาย พลัง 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 ทำไมยัง โอเค ตามฉันมานะ มันคือที่ที่แบบคนไม่รู้เลยว่ามันเป็นร้านอาหารน่ะ อ้าว อ้าว โอเค ตามมาทันนะ ไปกัน ว่าแต่เธอคง เฮ้ย อย่าทำปลา ฉันจะตกปลา โอเคมานี่ ขึ้นบกก่อน ให้ตัวเองหนาวก่อน อือหือฉันคิดว่าเธอน่าจะหนาวกว่าเราอะ เธอตรงนี้ เธอตรงนี้ อ่ะ อันนี้คือร้านอาหารของเราเลยนะ นี่ไงร้านอาหารของเรา แค่ไปซื้อเบ็ดมาก็สามารถตกปลากินได้แล้ว <laughs> ช่วยตกปลาให้ฉันหน่อย ฉันอยากลองตกปลาจังแต่ทำไมไม่เห็นมีปลาเลย อ๋อ นึกออกแล้วว่าจะทำอะไร
I just need to have patience.
เพื่อนเอเตอร์มาอยู่ตรงนี้หน่อย
Stay strong.
เพื่อนเอเตอร์มาอยู่ตรงนี้หน่อย แล้วกดคำว่าตกปลา แล้วก็เดี๋ยวนะ Are you sure? แค่นั้น เดี๋ยวจะให้เอเตอร์นะคะ ใช้ที่ตกปลาอันกลมๆจุดๆสีส้ม และตอนนี้เราจะทำอะไรดูนะ เราจะเปลี่ยนแทนโยอิมิยะ
ไม่เห็นมีปลาสักตัว
อ๋อ เดี๋ยวจะเป็นปลาให้ค่ะ เดี๋ยวจะเป็นปลาให้ค่ะ ปลาที่สามารถยืนบนน้ำได้ ปลาที่แบบ suspicious มากเลย มาค่ะ เป็นปลา เป็นปลาแล้วค่ะ ฉันจะเป็นอาหารให้เธอค่ะ ฉันจะเป็นอาหารให้เธอค่ะ
ลองดำน้ำให้ดู
ฉันเป็นปลาค่ะ อุ้ย ฉันเจออะไรกิน ยำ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 
Just need to have patience.
และพอสักพักหนึ่ง
Stay strong.
ว้าย ฉันโดนไฟด้วย อ้าว ทำไมฉันขึ้นมาทางนี้ ว่าแต่มีเชือกดึงฉันอยู่ เธอจับฉันมาทำไม ฉันคือปลาตัวใหญ่ โอเค คราวนี้จะตกแบบ โอเค เดี๋ยวคราวนี้ให้คุณเป็นปลาบ้าง
ไปทำอย่างอื่นไหมคะ
โอเค แต่ขอเปลี่ยนให้เป็นคุณครูก่อน
ไปหาของ skill เย่หลานหน่อยสิไอ้มันจะอัพเย่หลานนะจ๊ะ
แต่ดิฉันไม่อยากอัพแล้ว นี่ไงอะไรเนี่ย เออพรสวรรค์หกหกแปด
อยากได้อันสุดท้ายอ่ะ
กลุ่มดาวก็ศูนย์ artifact ก็ไม่เห็นดีเลย อันนี้ก็อะไรเนี่ยธนู อันนี้ก็อะไรเนี่ย ประทับใจ
อยากให้ไปอัพทำของ
This is
แปดอยู่เลย
Traveler.
โอเค เดี๋ยวตอนนี้ การไปร้านอาหารจะจบแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปร้านอาหารคือ เราจะมีอีกร้านอาหารหนึ่ง ก็คือทุกคนคงรู้นะ อ่า ก่อนแรกเปลี่ยนเป็นตัวเย่หลาน เคสองตัวนี้แหละดีที่สุด โอเค ร้านอาหารอีกที่หนึ่งที่จะไปก็คือ อ้าว ผิดอัน
A blade is like a tea leaf.
มี quest เต็มหน้าเลย
Only those who sample it many times can appreciate its true qualities.
ไหนเนี่ ย อีกร้านอาหารหนึ่งหาย อีกร้านอาหารหนึ่งหาย โอเค จะไปอัพของของเย่หลาน อ้าว หายไปไหนดัน อ้อ ดันอยู่นี่จำไม่ได้ ใช่ปะอ๋อ ดันอยู่นี่ อันนี้ใช่ของเย่หลานไหม สงสัยเย่หลานใช้ดอกไม้ ไหนมาดูกันว่าเย่หลานใช้อะไร อือหือ เย่หลานใช้อะไรเนี่ย ใช้ดอกไม้ โอ้ my god ไม่รู้เลย
ดอกไม้เหรอเหมือนเห็ดนะ
ไม่รู้เห็ดหรือดอกไม้นี่แหละ
เห็ดนางฟ้า
ขอดื่มน้ำก่อนนะคะ
เหมาะสำหรับคนสวยเหมือนนางฟ้าเห็ดนางฟ้าโอ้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 ชวนตั้งแต่เมื่อไหร่
ทำไมของลีเย่ภาพข้างหลังสวยมากเลยอ่ะ นี่นี่เทพเจ้าอยู่แทนจะสวยกว่าอีกนะเนี่ย โอเคตัว
นี่เขาแนะนำให้เอาธาตุน้ำกับธาตุน้ำแข็งไป
อ๋อเราจะเอาตัวนี้ไปค่ะ เอ้ย คุณเอาน้ำแข็งไปแหละ ฉันจะเป็นคนฮิวนะคะ คือจะเป็นน้ำหมดเลย ส่วนอันนี้ก็จะเอาเป็นธนูของคนนี้ เดี๋ยวค่อย สลับ
A blade embraces its duty, as a jeweler cherishes their gems.
ลืมสลับนะ เนี่ย จะไปไปในอีกสาม สอง หนึ่ง โอเค
กี่รอบดีคะ
เอ่อ ไม่มีลิฟต์ใหญ่ อ้อ มีสิห้ารอบอัน คุณมีกี่อันคะ
ห้ารอบ
โอเค นั่นก็ห้ารอบห้ารอบ ฉันจะสปีดกว่าคุณค่ะ
เอ๊ะตรงนี้ของมันเปล่านะต้องระวังนะ
ไหนจริงหรอ
สามรอบพอนะ
โอเค สามรอบ มา เดี๋ยวเราจะสปีดกันค่ะ เพราะตอนเนี้ยเพราะตอนนี้ต้อง ไปรอเลยค่ะ
Here comes the catch.
เร็ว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  Monster หาย monster หาย monster monster เป็นฝาแฝดกันเลยนะเนี่ย monster ตัวนี้หาย monster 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 หาย ไปกันเลยค่ะ อ่าไอ้มั้งสี่เหลี่ยม ผลที่ได้คือ ใช่เม็ดใหญ่ ใช่ไหม โอเค รับยังคะ
ไม่ได้คือเกลือเม็ดใหญ่
นั่นสิ Speed speed ที่สุดแล้วค่ะ speed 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 ย่า โอเคมาสักทีไปกันค่ะ มารวมได้เลยค่ะ จุดรวมพล จุดรวมพล เอาจุดรวมพล จุดรวมพลได้เลยค่ะ อืมตาย จุดรวมพลเป็นจุดที่สามารถฆ่าคนตายนะคะ ถ้าในเกมนี้จะเป็นจุดรวมพลฆ่าคนตายค่ะ โดยการที่มี this is order ค่ะ เพราะว่าจงดีหิวจงดีอยากสั่งข้าวกิน เย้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  รอบที่สองมาดูกันว่าใดอันใด มาดูกันสิ ได้โชคดีไหมอ้าวไม่ได้โชคดีเลย เกือบจะกด X แล้วนะเนี่ย
รอบสุดท้ายแล้วขายได้สีทองนะคะ
ไหนดูสิอ้าวได้สีทองด้วยดีมากเลย เอามา ส่วนท้าทายต่อไปนะ ยาฮูอันสุดท้ายอันสุดท้ายอ่ะอันสุดท้ายอันสุดท้าย อีสลายอยู่ ปีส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 ปี
ไหนร้องเพลงอันนั้นให้ฟังหน่อย
เพลงอะไร
เนี่ยร้องไปสู้ไป
โอเค การเรื่องวันตั้งแต่อุบาว่าเลยนะอุบา
Order guide you.
ลืมร้องตอนต้นลืมร้องตอนต้น
Take it easy. Take it easy.
ลืมร้องตอนต้น มาดูการอัพเยอะหลานกันค่ะ การอัพเยอะหลานก็คือเกลือมากเลยค่ะ เกลือแบบเกลือเกลือเหมือนได้กินเกลือเลย โอเคสิบสองอันสี่อัน จะผสม
เดี๋ยวไว้ค่อยมาหาวันหลังก็ได้ ไปไปนอนเถอะ
โอเค แต่ที่อยากจะบอกกับคุณเอเตอร์ ก็คือ ทำไมคุณไม่มีที่ตกปลาเลย
มีดิมีตั้งสองอัน
ไม่ ก็ฉันงงมากเลย เพราะคุณไม่คิดจะสะสมบ้างเลยเหรอ เนี่ยฉันมีกี่อันแล้วเนี่ย ฉันมีประมาณ หนึ่งสองสาม
Navigating the world is a whole lot easier with a few different identities to choose from.
สี่ ห้า หกคุณมีอยู่สองอัน
Need me to come up with some for you?
ก็นี่ไงมีอะไรนะ มีทั้งของอะไรน่ะ อันที่เป็นเริ่มต้น แล้วก็อันที่อะไรอะอะไรนะ ให้มาฟรี ให้มาฟรี แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบซื้ออันแรก อันนี้จะซื้ออันที่สอง อันนี้ก็จะซื้ออันที่สามอันนี้ก็จะซื้ออันที่สี่ ส่วนอันที่ห้าก็ยังไม่ได้ซื้อ
ไม่เป็นไรค่ะการตกปลาไม่ได้ขึ้นอยู่กับเบ็ดขึ้นอยู่กับฝีมือล้วนๆ
แต่ทำไมอันที่แต่ทำไมอันที่ห้ามันไม่เป็นสีฟ้า ทำไมมันเป็นหุ่นยนต์น่ะ ทำไมของอันอื่นมันก็แบบ มันก็เหมาะสมกับเมืองดีอะ
โอเคไปแล้วนะคะ
โอเค
เดี๋ยวไว้ค่อยมาทัศนศึกษามาเที่ยวกันใหม่
เดี๋ยวไว้ค่อยมาทัศนศึกษานะคะ บายบาย บาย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 